สวัสดีครับวันนี้ผมมาแนะนำถ้วยให้น้ำไก่แบบขวดนะครับซึ่งอยากจะให้ใช้แทนแบบเดิมๆนะครับผมเชื่อว่าหลายท่านนะครับเจอปัญหาจะต้องเปลี่ยนน้ำทุกเช้าทุกเย็นเสียเวลานะครับรวมไปถึงไปทำธุระ 2-3 วันเป็นห่วงเรื่องน้ำอันนี้ปัญหาที่1นะครับปัญหาที่2ใส่ยาป้องกันยารักษาวิตามินเข้าไปไก่คุ้ยเขี่ยเศษอาหารเศษดินโคลนเข้าไปน้ำเน่าก็ต้องมาล้างทำความสะอาดเสียทั้งยาเสียทั้งเวลาอีกนะครับตัวนี้ตอบโจทย์ได้ด้วยนะครับถ้วยให้น้ำแบบขวดตัวนี้นะครับอย่างแรกนะครับใส่ไปเลยครับอย่างขวดตัวตามตัวอย่าง 1.5 ลิตร หรือ 1,500 ml นะครับเทียบกับตัวนี้ไซส์ M 350 ml ใหญ่สุดของถ้วยน้ำแบบเกาะสุ่ม 650 ml ยังไม่ถึงครึ่งของขวด 1.5 ลิตรเลยนะครับตัวนี้อยู่ได้แน่นอน 2-3 วันนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาเมื่อกี้ก็คือว่าเราใส่ยานะครับใส่ วิตามินใส่เข้าไปในขวดนะครับถึงมีเศษอาหารเศษดินเข้าไปบ้างตัวนี้ไม่ต้องล้างทั้งหมด ยาก็ยังคงอยู่ในขวดอยู่นะครับก็แค่ทำความสะอาด เพราะเนื่องจาก พื้นผิวนะครับหน้าตัดมันน้อยนะครับนี่ครับพื้นผิวหน้าตัดมันน้อยรวมไปถึงมีที่ป้องกันนะครับเศษดินเศษอาหารด้วยนะครับ ใช้ดีมากนะครับแล้วก็ ตัวถ้วยน้ำไก่ไม่ใช่ว่าใช้เฉพาะไก่นะครับนกไก่เป็ดหนูกระต่ายใช้ได้หมดนะครับสามารถวางได้ทุกพื้นผิวกรงนะครับ ตาข่ายสุ่มไม้สุ่มเหล็กได้หมดนะครับขอให้มีพื้นที่วาง ก็พอนะครับใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ มาถึงรายละเอียดของตัวถ้วยน้ำนะครับตัวนี้ทำมาจากพลาสติกนะครับเกรดดีนะครับหนาพิเศษทนทานใช้งานได้หลายปีแน่นอนนะครับหลายหลายท่านอาจจะเห็นนะครับเป็นสีส้มสีแดงแต่ไม่มีที่ปิดแบบนี้นะครับแล้วก็บางนะครับขายตามทั่วไปไม่มีชุดกิ๊บกับสายรัดตัวนี้นะครับรวมไปถึงนะครับมีสีคล้ายๆของผมนะครับแต่เป็นเกรดพลาสติกบางนะครับเป็นบีบแล้วก็เรารู้สึกเลยนะครับว่ามันไม่ใช่หนาแบบนี้นะครับ ทั้งนี้ข้อแตกต่างอีกนะครับก็คือตัวสายรัดนะครับตัวนี้ของผมนะครับทำมาจากเหล็กไทยนะครับตัวสปริงเหล็กลวดไทยนะครับอย่างดีนะครับชุบซิงค์กันสนิมนะครับ ดูตัวที่ขายทั่วไปนะครับเป็นเหล็กลวดธรรมดานะครับ ใช้งานคือการคืนตัวนะครับคือดึงแล้ว ยาน แล้วครับนี่ครับดึงครั้งเดียวนะครับถ้าเราใช้นานๆไปของขวดแล้วครับขวดหนักมาอย่างเงี้ยดูของผมนะครับตัวนี้นะครับ ครับใช้เวลาเหมือนกันเห็นไหมครับ อันนี้เทียบเห็นชัดเจนนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่แตกต่างก็คือตัวกิ๊บนะครับตัวกิ๊บนะครับ ที่ทั่วไปนะครับที่ขายทั่วไปก็คือกิ๊บเล็กนะครับแบบนี้ นะครับ เทียบดูให้เห็นเลยนะครับนี่ครับแล้วก็มันแข็งมากนี่ผมไม่ได้แกล้งนะครับผมจะบีบให้ดูครับ ถ้าเราไปคล้องดูนะครับคล้องมันจะขูดตรงเล็บแล้วทำให้เราเจ็บมือนะครับแล้วก็ เนี่ยครับ เล็กด้วยนะครับผมใหญ่แล้วก็ยาวกว่านะครับบีบอ่อนง่ายนะครับดูนะครับ แค่นี้ก็ชัดเจนนะครับโอเคนะครับผมส่วนสีนะครับของตัวถ้วยน้ำนะครับมีอยู่3สีสีน้ำเงินขาวนะครับแล้วก็เหลืองนะครับขายครบชุดอย่างนี้นะครับ14 บาทนะครับบางที่ไม่มีขายแต่ถ้วยน้ำนะครับ15 บาท20ก็มีนะครับของผมเซ็ตคู่แบบนี้นะครับสินค้าดีคุ้มนะครับเกินราคานะครับสามารถซื้อแยกถ้วยหรือว่าสายรัดก็ได้นะครับชุดนี้ชุด14 บาท นะครับโอเคนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทาง รับรองนะครับของดีมีคุณภาพครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ